Welcome to Thai เอส เอ็ม อี Podcast สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai เอส เอ็ม อี Podcast จากบทความที่เราได้นำมาเล่าโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน ทันทุกกระแส และได้ความรู้เรื่องธุรกิจ ไก่ย่างเขาสวนกวาง เป็นตำนานความอร่อยของไก่ย่างระดับประเทศ อี พี ที่ หกสิบสอง เราจะขอพาทุกท่านมาฟังความเป็นมาของไก่ย่างเขาสวนกวาง ว่าทำไมถึงได้เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อลือชาของจังหวัดขอนแก่น ทำไมไก่ย่างเขาสวนกวางถึงดัง ไก่ย่างอีกแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าที่สัญจรผ่านไปมาแถวจังหวัดขอนแก่น นั่นคือไก่ย่างเขาสวนกวาง แล้วทำไมไก่ย่างเขาสวนกวางมีชื่อเสียงโด่งดังมายาวนาน วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchise Center มีข้อมูลมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ หนึ่ง ใช้ชื่ออำเภอเขาสวนกวางจำง่าย อีกหนึ่งไก่ย่างที่ใช้ชื่ออำเภอเป็นแบรนด์ มีถิ่นกำเนิดที่ถนนสายรถไฟเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ย้อนกลับในอดีตจะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเอาไก่ย่าง ซึ่งเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองไปขายบริเวณสถานีรถไฟ จนมีคนเรียกจนติดปากว่าไก่ย่างเขาสวนกวาง แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไป ผู้คนได้หันไปสัญจรบนทางถนนกันมากขึ้นไม่ใช้บริการบนรถไฟเหมือนแต่ก่อน ไก่ย่างเขาสวนกวางจึงย้ายมาขายริมถนน ทำให้ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาได้ชิมรสชาติง่ายขึ้น และบอกต่อกันเรื่อยๆ จนมีชื่อเสียง สอง รสชาติอร่อย ขายส่งทั่วประเทศ ของกินอะไรที่รสชาติอร่อย มักจะได้รับความนิยมจากลูกค้า เช่นเดียวกับไก่ย่างเขาสวนกวาง ที่มีรสชาติที่อร่อย จึงสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เมื่อชื่อเสียงแพร่ขยายไปทั่วประเทศ ทำให้ลูกค้าจากทั่วสารทิศต่างต้องการที่จะลิ้มลองรสชาติกันสักครั้ง จนกระทั่งเกิดการรวมตัวกันของพ่อค้าแม่ค้า ตั้งเป็นชมรมไก่ย่างเขาสวนกวางขึ้น แล้วส่งขายทั่วประเทศ สาม ไก่ย่างเขาสวนกวางใช้ไก่ตัวผู้ สำหรับเอกลักษณ์ของไก่ย่างเขาสวนกวางที่หลายๆคนยังไม่รู้ก็คือ ไก่ย่างเขาสวนกวางจะใช้ไก่ตัวผู้อายุ ห้าสิบห้า วัน เพราะจะทำให้เนื้อไม่เยอะเกินไป ไม่มีมัน เนื้อไก่จะนุ่ม รสชาติหวาน จึงทำให้คนที่ได้ริมลองรสชาติติดใจและบอกต่อกับคนอื่น สี่ ไก่ย่างเขาสวนกวางจะย่างเป็นตัว อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของไก่ย่างเขาสวนกวางที่คนพูดถึงคือ หนึ่ง จะย่างไก่ทั้งตัว สอง ใช้ไม้ไผ่เหลาสะอาดพร้อมตอกสามเส้นรัดบริเวณตัวไก่ และ สาม ใช้เตาอั้งโล่กะละมังเคลือบขาว และตะแกรงสแตนเลสสำหรับย่างไก่เท่านั้น ซึ่งเป็นกรรมวิธีที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ จนทำให้ไก่ย่างเขาสวนกวางเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดขอนแก่น ห้า หมักด้วยเครื่องปรุงกว่า สิบ ชนิด สูตรการหมักไก่ย่างเขาสวนกวางที่ทำให้มีรสชาติอร่อย อยู่ที่เครื่องหมักต่างๆ ที่มีเครื่องปรุงกว่า สิบ ชนิด เช่น ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสต่างๆ พริกไทย ขิง กระเทียม เกลือ ซีอิ๊วขาว และซีอิ๊วดำเป็นต้น ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของไก่ย่างเขาสวนกวาง หก คนนอกพื้นที่ก็สามารถรับประทานได้ ที่ผ่านมาไก่ย่างเขาสวนกวางไม่ได้วางขายตามริมถนนต่างๆของอำเภอเขาสวนกวางเท่านั้น เนื่องจากความต้องการของผู้บริโภคที่มีมากขึ้น ทั้งในพื้นที่ขอนแก่นและนอกขอนแก่น จึงได้มีการจัดส่งแพ็คใส่ถุงขยายตลาดไปทั่วประเทศ ทำให้ลูกค้าในพื้นที่อื่นๆ ได้ลิ้มรสชาติไก่ย่างเขาสวนกวาง จึงทำให้มีชื่อเสียง และได้สั่งซื้อไปขายต่อมากขึ้นเรื่อยๆได้ทราบกันแล้วว่าเหตุผลที่ไก่ย่างเขาสวนกวางมีชื่อเสียงโด่งดัง และได้รับความนิยมจากลูกค้าทั่วประเทศ นอกจากจะรสชาติอร่อยมีความเป็นเอกลักษณ์ ใช้ไก่ตัวผู้อายุ ห้าสิบห้า วัน และย่างไก่ทั้งตัวไม่มีการแบ่งเป็นชิ้น ที่สำคัญใช้อำเภอเป็นชื่อ จึงง่ายต่อการจดจำ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ